ต่อด้วยตอนที่ เจ็ด หลังจากนั้นต่อมาก็จะเผยให้เห็นถึงอดีตในตอนที่พวกกองทัพของควินซี่กำลังเผชิญหน้าอยู่กับเหล่ายมทูตจาก สิบสาม หน่วยพิทักษ์รุ่นแรกนำทีมโดยปู่ยามะที่เป็นผู้ก่อตั้งซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดฆ่าล้างกันอย่างไม่มีความปราณีใดๆจนยูฮาบักราชาควินซี่ก็ถูกกำราบลงด้วยน้ำมือของปู่ยามะไปในที่สุดจากนั้นพอเวลาได้ผ่านมาสู่ความสงบสุขตัดมาอยู่กับชุนซุยในวัยเด็กที่ได้เข้ามายังห้องทำงานของปู่ยามะและกำลังพินิจสงสัยกับภาพที่แขวนอยู่บนผนังพอปู่ยามะได้เข้ามาจึงเล่าให้ชุนซุยฟังว่านั่นคือปีศาจที่เคยปรากฏตัวที่โซโซไซตี้เมื่อนานมาแล้วและเป็นช่วงที่โซโซไซตี้กำลังตกอยู่ในสภาวะวิกฤตพอดีและพวกมันก็ทำให้มันย่ำแย่ลงยิ่งกว่าเดิมแต่ว่าพวกมันจะไม่ปรากฏตัวออกมาอีกแล้วล่ะหากมีเหตุที่ต้องทำให้พวกมันปรากฏตัวออกมาอีกแล้วล่ะก็ในตอนนั้นข้าคงไม่ได้กลับมาที่นี่อีกแล้วล่ะจนภาพก็ได้ตัดมาอยู่กับปู่ยามะยังปัจจุบันซึ่งปู่ยามะนั้นได้ถูกยูฮาบักจัดการผ่าร่างไปจนดับสิ้นแล้วเรียบร้อยหัวหน้าหน่วยทุกคนก็รับรู้ถึงแรงดันวิญญาณของปู่ที่หายไปได้ทันทีชุนซุยจึงคิดที่จะไปหาปู่ยามะเดี๋ยวนั้นเลยไม่ได้สนใจศัตรูที่อยู่ต่อหน้าเขาจึงทำให้เขาถูกเล่นงานไปด้วยอีกคนและยูฮาบักเองก็กำลังจะกลับพอดีแต่แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกปู่ยามะกำลังเหนี่ยวรั้งเอาไว้จึงได้ทำการตัดมือปู่ยามะให้ขาดออกไปซะเดี๋ยวนั้นและยูฮาบักก็บอกต่อว่าถึงจะตายไปแล้วแต่ก็ยังไม่ปล่อยให้หนีอย่างนั้นหรือไร้สาระสิ้นดียามาโมโตะชิเงคุนิเจ้าคนครึ่งครึ่งกลางๆเอ๋ยทำไมข้าถึงไม่ใส่เจ้าไว้ในกำลังรบพิเศษทั้งห้าคนเรื่องนั้นเจ้าคงไม่รู้สินะเพราะเจ้าน่ะอ่อนแอลงไปเยอะมัวแต่กังวลเรื่องของพวกมนุษย์และเอามาเป็นธุระมากเกินไปซึ่งต่างกับตัวเจ้าในอดีตสิบสามหน่วยพิทักษ์ที่เจ้าก่อตั้งขึ้นมาตอนเริ่มแรกเป็นกลุ่มนักฆ่ากระหายเลือดที่เป็นหน่วยพิทักษ์แต่เพียงในนามเท่านั้นทว่าโดยเหตุนั้นจึงทำให้เป็นกลุ่มที่น่าหวาดหวั่นและเจ้าก็คือปีศาจแห่งดาบที่แท้จริงใช้ประโยชน์จากทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้ได้เพื่อทำลายล้างศัตรูเป็นผู้ชายที่เห็นถึงชีวิตของผู้คนแม้แต่ผู้ใต้บังคับบัญชาเบาหวิวซะยิ่งกว่ากี่เท่าแต่หลังจากกวาดล้างควินซี่อย่างพวกเราแล้วมันก็เปลี่ยนไปพวกเจ้าได้โลกอันสงบสุขมาครอบครองเพิ่มเติมสิ่งที่ต้องปกป้องเกิดความลังเลใจเพราะความเมตตาความชอบธรรมและความภาคภูมิใจอันไร้แก่นสารตกต่ำลงเป็นฝูงคนที่เสื่อมถอยและข้าจะบอกให้รู้เอาไว้โซนโซไซตี้กำลังจะล่มสลายในไม่ช้าแต่สิบสามหน่วยพิทักษ์ได้ตายไปพร้อมกับพวกเราเมื่อพันปีก่อนแล้วยังไงล่ะต่อด้วยยูฮาบะก็ได้ใช้พลังของเขาสลายร่างของปู่ยามะไปจนไม่เหลือร่องรอยและเขาก็สั่งให้ฮัสวานที่อยู่เคียงข้างเขาให้แจ้งไปยังสแตนลิเตอร์ทุกคนว่าจงถล่มโซนโซไซตี้ให้ราบเป็นหน้ากองพร้อมกับที่หมอนี่ก็ได้ใช้พลังที่เหมือนกับตอนที่หลบหนีออกมาจากห้องทำงานของปู่ยามะในการ portal พวกพลทหารจากหน่วยโซดาร์มาเป็นจำนวนมหาศาลและสามารถกวาดล้างสมาชิกยมทูตไปจนเกือบหมดโซโซไซตี้เมืองนี้ลุกเป็นไฟโชติช่วงกันเลยทีเดียว จนในตอนนั้นอิจิโกะที่ได้รับรู้ถึงแรงดันวิญญาณที่ค่อยๆหายไปเรื่อยๆจากโซนโซไซตี้เขาจึงโมโหอย่างสุดขีดจนสามารถทะลวงคุกอันแน่นหนาของลิตเตอร์เจออกมาได้ในที่สุดและก็ได้มาเจอเข้ากับอากรที่กำลังช่วยเปิดทางอยู่เหมือนกันพอเขาเห็นว่าอิจิโกะได้ข้ามเข้ามาได้แล้วเขาจึงละทิ้งสติจากการบาดเจ็บลงตรงนั้นในทันทีซึ่งทางออกไปยังโซนโซไซตี้ก็มีสแตนลิกเตอร์แจ๊สโดมิโนกำลังขวางทางอยู่แต่ถ้าว่าไม่ทันไรอิจิโกะก็จัดการลงได้ในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวโดยพลังจากความเดือดดาลของเขาหมอนั่นก็กำลังจะโม้ถึงพลังของตัวเองเลยยังไม่ทันได้เอ่ยปากก็สิ้นไปซะแล้วและโดยพลังทำลายล้างของอิจิโกะจึงทำให้พวกสแตนลิกเตอร์รวมถึงหัวหน้าหน่วยยมทูตนั้นต่างก็รับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจนในไม่ช้าอิจิโกะก็หายว้าไปจึงทำให้แรงดันวิญญาณของเขาก็สัมผัสไม่ได้ไปด้วยซึ่งอิจิโกะก็ได้โผล่มาหาเบียคุยะก่อนเลยเป็นอันดับแรกเบียคุยะก็ถามอิจิโกะก่อนเลยว่าลูเคียกับเรนจินั้นยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าอิจิโกะก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรยังมีชีวิตอยู่ทีนี้เบียคุยะจึงได้ขอร้องให้อิจิโกะช่วยปกป้องโซนโซไซตี้นี้ด้วยเพราะเขารู้ตัวดีว่าตอนนี้ตัวเองเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วอีกทั้งตัวเขาที่เป็นถึงหัวหน้าหน่วยแห่งสิบสามหน่วยพิทักษ์ก็ไม่อาจเอาชนะพวกศัตรูที่มาเหยียบย่ำเซเลเทได้ปล่อยให้สมาชิกหน่วยต้องตายไปเป็นจำนวนมากทำให้ลูกน้องหรือครอบครัวของคนเหล่านั้นต้องระทมทุกข์อิจิโกะจึงได้ปลดปล่อยแรงดันวิญญาณออกมาอย่างมหาศาลจนยูฮาบักสัมผัสได้เลยว่าต้องเป็นอิจิโกะแน่นอนแต่เขาก็ไม่ได้คิดจะไปกำลาบแต่อย่างใดและจะมุ่งหน้ากลับฐานที่มั่นตามที่ได้เตรียมเอาไว้แต่แล้วทันใดนั้นอิจิโกะก็ปรากฏตัวออกมาอยู่ต่อหน้ายูฮาบักแล้วเรียบร้อยในขณะเดียวกันเบียคุยะก็ได้นึกถึงสิ่งที่ขอร้องให้อิจิโกะได้ช่วยปกป้องโซนโซไซตี้ในก่อนหน้านี้ซึ่งในตอนนั้นอิจิโกะก็ไม่ได้ตอบรับอะไรแต่ถึงจะไม่ตอบเบียคุยะก็เข้าใจว่ายังไงอิจิโกะจะต้องช่วยเหลือในสิ่งที่เขาขอร้องแน่ต่อโดยเขาก็เหมือนจะอำลาโซนโซไซตี้นี้ไปในที่สุดและดาบของเขาจากที่หักครึ่งไปแล้วคราวนี้ก็ได้สลายหายไปพร้อมกับวาระของเบียคุยะด้วยเช่นกันจากนั้นพอกลับมาที่ทางฝั่งของอิจิโกะยูฮาบักนั้นก็ชื่นชมก่อนเลยที่อิจิโกะนั้นสามารถทำลายเจลของลิตเตอร์เจได้แต่ไม่คิดว่าจะมาสู้กับเขาด้วยสภาพร่างกายที่บอบช้ำแบบนี้แต่อิจิโกะก็ไม่สนใจเพราะอารมณ์ตอนนี้กำลังเดือดพล่านสุดๆเมื่อรู้ว่ายูฮาบักนั้นคือหัวหน้าศัตรูที่มาทำลายโซนโซไซตี้เขาจึงได้ระเบิดคลื่นพลังวิญญาณออกมาอย่างมหาศาลจึงช่วยไม่ได้ที่ยูฮาบักจะต้องเข้าไปรับมือเอาไว้ทันทีทั้งคู่ก็เข้าใส่กันอย่างดุเดือดซึ่งแน่นอนว่าอิจิโกะของเรานั้นก็ถูกโต้การโจมตีจนร่วงหล่นลงมาแต่มันยังไม่จบเพียงเท่านี้หรอกต่อโดยอิจิโกะนั้นก็ได้ใช้เทสึกะเทนโชกลับมาอย่างรุนแรงแต่ยูฮาบักก็สามารถหลบการโจมตีนั่นมาได้และสามารถพุ่งเข้ามาจับอิจิโกะเอาไว้ได้อีกต่อด้วยได้ใช้ดาบของเขาเสียบเข้าไปที่คอของอิจิโกะในทันทีแต่ทั้งนี้ยูฮาบักก็ไม่ได้คิดที่จะกำจัดอิจิโกะหรอกโดยได้หันมาบอกกับฮัสวานว่าพาตัวไปที่ปราสาททำการกู้ชีพแล้วเพิ่มเข้าไปเป็นหนึ่งในผู้ใต้บังคับบัญชาของข้าจนในตอนนั้นยูฮาบักก็ถึงกับตกใจขึ้นมาอย่างมากที่หันมาเห็นว่าอิจิโกะนั้นมีพลังบูทเวเนที่พวกควินซี่ใช้ต่อโดยอิจิโกะก็ไม่รอช้าที่จะงัดดาบขึ้นมาโจมตีใส่ในทันทีแต่ถึงว่ามันจะเป็นระยะประชิดตัวขนาดนั้นยูฮาบักก็ยังสามารถหลบหนีจากการโจมตีได้อยู่ดีและเขาก็พูดขึ้นมาว่าพลาดท่าไปซะได้แต่เพื่อความแน่ใจ ยูฮาบักจึงได้โจมตีสวนอิจิโกะเข้าไปจึงเห็นเต็มสองตาอีกครั้งว่านี่คือพลังบูสต์จริงๆแต่อิจิโกะนั้นก็ยังคงงุนงงกับยูฮาบักอย่างมากว่าพูดเรื่องอะไรอยู่ยูฮาบักก็เลยบอกว่าดูเหมือนว่าข้าจะพลาดท่าที่ใช้คิวเก้โอปี้ไปสกัดเจ้าเอาไว้น่าจะใช้พวกอลันคากากเดนมากกว่าควินซี่เลือดบริสุทธิ์ด้วยเหตุนี้จึงเป็นการปลุกความทรงจำที่อยู่ในแรงดันวิญญาณของเจ้าให้ตื่นขึ้นมาเร็วขนาดนี้ซะได้เจ้าคงจะปล่อยแรงดันวิญญาณระดับสูงสุดออกมาอย่างต่อเนื่องเพื่อทำลายคุกของคิวเก้ละสิระหว่างที่กากแรงดันวิญญาณที่ปล่อยออกมาอย่างรุนแรงกำลังหวนกลับสู่ร่างกายก็ได้ม้วนเอาแรงดันวิญญาณของคิวเก้เข้าไปด้วยและแรงดันวิญญาณในฐานะควินซี่ของคิวเก้ที่ค่อยๆแทรกซึมเข้าถึงส่วนลึกของวิญญาณก็ได้ไปปลุกความทรงจำที่อยู่ในแรงดันวิญญาณของเจ้าให้ตื่นขึ้นมาจากต้นกำเนิดยังไงล่ะเจลของคิวเก้น่ะมีไว้เพื่อจำกัดการเคลื่อนไหวของศัตรูแต่ไม่อาจกักขังควินซี่เอาไว้ได้อิจิโกะที่ได้ยินก็ถึงกับทึ่งสุดๆหมายความว่ายังไงกันความทรงจำที่อยู่ในแรงดันวิญญาณยูฮาบักก็เลยบอกว่าเจ้าคงไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเองเลยสินะแม้แต่เรื่องเกี่ยวกับแม่ของเจ้าเองข้าน่ะตั้งใจจะพาเจ้ากลับไปแล้วค่อยๆให้ความรู้ใหม่แท้ๆแต่จะมาใจเย็นแบบนั้นไม่ได้แล้วล่ะคงต้องใช้กำลังทำให้ยอมจำนนแล้วพากลับไปสินะถ้าอยากจะถามอะไรก็เอาไว้ถามตอนที่ไปถึงแวนเดอร์ไลท์ก็แล้วกันทันใดนั้นยูฮาบะก็ได้ใช้พลังที่เรียกว่าครอไครส์วงล้อแห่งความทุกข์ทรมานและถึงแม้ว่าอิจิโกะจะระเบิดพลังอีกครั้งเพื่อโต้กลับด้วยท่าเทสึกะเทนโชแต่ก็ไม่อาจหลุดพ้นจากพลังของยูฮาบักนี่ได้ต่อด้วยยูฮาบักก็ได้บังคับให้พลังไปเชื่อมต่อกับก้อนหินและทำการอัดไปที่อิจิโกะอย่างพร้อมเพรียงในทีเดียวแต่อิจิโกะก็ยังคงรอดมาได้ด้วยพลังบูสต์ที่ถือกำเนิดขึ้นมายูฮาบักจึงคิดที่จะปลดปล่อยพลังออกมาจัดการทะลวงผ่านบูธนั่นไปซะแต่แล้วในตอนนั้นก็ถูกขัดจังหวะโดยฮัสวานที่บอกว่าได้เวลาแล้วครับฟาบาทถึงขีดจำกัดของการปฏิบัติการนอกเขตซัตเทนเบไลท์แล้วครับโปรดกลับไปยังแวนเดไลท์ด้วยครับยูฮาบักก็บอกต่อว่าบ้าน่ายังมีเวลาหรือว่างั้นหรือไอเซนโซสึเกะลูกเล่นของเจ้านั่นทำให้ประสาทรับรู้ของข้าผิดเพี้ยนไปเล็กน้อยในช่วงเวลาไม่กี่นาทีที่เจอกันได้ว่าแต่ฮัสวานเจ้ารู้ตัวแต่ก็ยังนิ่งเงียบอยู่ได้นะหมอนี่ก็เลยบอกว่าข้าคิดว่าถึงห้ามไปก็คงเปล่าประโยชน์ยูฮาบะก็เลยบอกช่างเถอะไปกันได้แล้วพร้อมกับที่สแตนลิเตอร์ทุกคนนั้นก็กำลังเตรียมตัวกลับฐานที่มั่นกันอย่างพร้อมเพรียงกันแต่ทว่าก่อนที่ยูฮาบะกำลังจะเข้ามิติไปนั้นอิจิโกะก็ยังคงดื้อดึงที่จะลุกขึ้นมาขัดขวางไม่ให้เจ้านี่หนีไปได้จนได้ถูกฮัสวานสวนกลับมาด้วยการฟันเพียงแค่ทีเดียวก็เล่นทำเอาดาบฟันวิญญาณของอิจิโกะนี่หักไปได้ทันทีอิจิโกะจึงรู้ซึ้งถึงความไร้ทางสู้ทำได้เพียงแค่การนิ่งดูดายเท่านั้นยูฮาบะก็เลยบอกว่าลาก่อนคุโรสกิอิจิโกะไว้สักวันข้าจะมารับใหม่ไปเยียวยาบาดแผลรอไว้เถอะลูกชายของข้าผู้ถือกำเนิดในความมืดมิดเอ๋ย แล้วจากนั้นตอนที่ เจ็ด ก็ได้ตัดจบไปครับ ซึ่งปริศนาสำหรับตอนนี้ก็ยังคงเป็นคำพูดของยูฮาบักที่ได้พูดถึงอิจิโกะเกี่ยวกับควินซี่ หรือว่าแท้จริงแล้วอิจิโกะจะเป็นลูกครึ่งควินซี่กันนะ ซึ่งตอนหน้าเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อ รอติดตามรับชมกันได้เลยครับ ซึ่งใครที่ดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง หรือมีอะไรที่อยากจะเพิ่มเติม เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ และวันนี้เวลาของผมก็หมดลงแล้ว ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดกับคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม